คุณผู้ชมครับ ในวันนี้เราจะไม่ได้มาเล่น Roblox กัน เกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้คุณผู้ชมมีชื่อว่า Infinite Craft เกมนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมเลยในโลกของ YouTube แถมเป็นเกมที่เล่นง่ายแล้วก็เล่นฟรีด้วยวิธีการเล่นง่ายมากนะครับเพียงแค่คุณนั้นจับธาตุทางด้านขวามือของเราเช่นผมเอา earth ออกมาผสมกับไฟ ปิ้งเรานั้นก็จะได้ธาตุใหม่ออกมาลาวาและเกมมันจะให้เราผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเรานั้นลองเอาลาวาผสมกับน้ำดู เราก็จะได้ stone ออกมาพี่ gameplay มันมีแค่นี้จริงๆเหรอใช่มีแค่นี้แต่เชื่อผมเถอะแค่นี้ก็เกินพอแล้วเป้าหมายของเรานะครับก็คือการผสมกับผมธาตุไปเรื่อยๆไว้จนกว่าเรานั้นจะได้ธาตุสุด rare มาซึ่งเอาความจริงนะครับกูเองก็ไม่รู้หรอกว่าธาตุไหนเป็นธาตุ rare เล่นๆไปเถอะเอาละถ้าผมนั้นลองเอาก้อนหินผสมกับลมดูผมก็จะได้ sand มาแม่เจ้าถ้าเราเอา sand ผสมกับไฟเราจะได้มาเป็นกระจกไหมเหมือนใน Minecraft ว้าวได้เป็นกระจกจริงๆด้วย Minecraft Scale Minecraft Brain อย่างนั้นลองเอากระจกผสมกับโลกใบนี้ เราก็จะได้มาเป็นขวด ทำไมมันแลดูแบบ make no sense วะเอาขวดผสมกับทราย ก็จะได้เป็นนาฬิกาทราย เอานาฬิกาทรายผสมกับน้ำ ได้มาเป็นคลื่นเอ๊ะแล้วถ้าผมนั้นลองเอา wave ผสมกับลาวา ทำไมมันเปลี่ยนเป็น stone อะ stone ผสมกับ wave เปลี่ยนเป็น rock rock ผสมกับ wave เป็น bridge กลายเป็นทะเลนะครับ แล้วเอาทะเลผสมกับ wave กลายเป็นสึนามิไหม เฮ้ยกลายเป็น surf กูเล่น surf เหรอเอา surf ผสมกับ ลาวานี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย surfing ผสมกับขวดเข้าไป surfboard มั่วแล้วคุณผู้ชมนี่เริ่มมั่วแล้วกูทำอะไรอยู่วะเนี่ย surfer Subway Surfer มึง surfer กดลบทิ้งเลยยิ่งเล่นยิ่งไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมถ้าผมมันเอา stone ออกมาเยอะๆแบบนี้ แล้วก็ลายล้อมด้วยอะไรดีวะ ไฟ นี่จะเป็นการทำพิธีกรรมคุณผู้ชมเราเอาไฟผสมกับ stone เราได้ลาวาเอ๊ะกูมีลาวาแล้วเอาลาวาผสม stone เฮ้ยกูได้ obsidian มา Minecraft มาแล้วคุณผู้ชมแล้วทำไมมันเป็นรูปมีดวะ obsidian มันต้องเป็นก้อนหิน Minecraft เอา obsidian ผสมกับ โลกใบนี้ diamond กูได้ diamond มา นี่เพชรมาเลยเหรอวะ เอาเพชรผสมกับ obsidian เป็นอะไรเนี่ยออนิก ออก
Onyx.
โอนิกซ์
มันเป็นก้อนหินเหรอเนี่ย ถ้าผมเอาแร่อันนี้มาผสมกับไฟ ผมจะได้ธาตุ ที่มันโหดๆไหม เรียบร้อย โอ้โห ได้ ruby มา เริ่มน่าสนใจ เอา ruby ผสมกับลาวา ได้ garnet มา ผมไม่รู้มันคืออะไร garnet ผสมหิน เป็น ruby โอ้โห นี่กู downgrade มาลงมาเหรอเนี่ยแป๊บนึง เป็น sapphire ถือว่าค่อนข้างงงเลยนะครับ นี่กูกำลังทำอะไรกับชีวิตกูอยู่วะเนี่ย เอา sapphire ผสมกับ diamond ได้ไหม โอ้ โอเค จะเป็น jewelry เหรอ jewel สองอันมารวมกันเป็น gem gem สองอันมารวมกันเป็น diamond เดี๋ยว ทำไมมึงวิวัฒนาการย้อนกลับวะ diamond ผสม ruby เฮ้ย ผสมกับวันนี้เข้าไป เฮ้ย ผสมกับ obsidian เข้าไปเฮ้ยโอเค ดูแล้วแม่งไม่น่า work ผมลบทิ้งทั้งหมดก่อน ผมรู้ว่า sapphire น่าจะเป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาได้ยาก เพราะว่าผมผสมหลายอย่างมากๆนะครับ กว่าผมจะได้ sapphire มา ถ้าผมเอา sapphire สองอันมาผสมกัน ได้ gemstone มา ถือว่าเป็นอันใหม่เลย เอา gemstone ผสมกับ gemstone ก็เป็น gemstone อยู่ดี ทุย เอา gemstone ผสมกับ sapphire แล้วเอาสองอันนี้มารวมกัน เฮ้ย ไม่เอาพอผมไม่ทนคุณผู้ชม ผมจะเริ่มสร้างใหม่หมดเลยนะครับ ผมจะเอาน้ำ3อัน 4 อัน แล้วเอาไฟวางไว้ตรงกลาง แล้วผมจะเริ่มผสมไปเรื่อยๆ น้ำผสมไฟได้ stream มา เป็นไอน้ำคุณผู้ชม ไอน้ำผสมน้ำได้เมฆมา เมฆผสมน้ำได้ฝนมา ฝนผสมน้ำได้ rainbow มา ว้าว นี่แหละมึง กูได้ gem ระดับเทพแล้ว ถ้าผมเอา rainbow ผสมกับ diamond ผมจะได้ gem แบบ rainbow หรือเปล่า ปั๊บ ได้ยูนิคอร์นมา oh my god ถ้าดังน่าจะหายากนะเนี่ย เอาจริงมันผสมกันง่ายๆเลยหรือเปล่าวะ เอายูนิคอร์นสองตัวมาผสมพันธุ์กัน ก็ได้ยูนิคอร์นอยู่ดี อย่างนั้นเอายูนิคอร์นผสมกับ อะไรดีวะ ผมอยากจะได้สิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งตัวเว้ย ผมจะสร้างสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งตัวได้ยังไงวะ ผสมกับ stream เข้าไป นี่ไงได้ dragon มาแล้ว โอเค แล้วเอามังกรผสมกับยูนิคอร์นดูคุณผู้ชม ผสมพันธุ์กัน dragon corn <laughs> มันคืออะไรวะ อะไรคือ dragon corn What the hell is that Dragon corn dragon ผสมกับฝนก็จะเป็นมังกรฝนไหม เป็น rainbow เนี่ยมัน downgrade อ่ะ มึงจะ downgrade ลงทำไมวะ นั่นผสมกับ obsidian นะ วัดค้างไปเลย ผสมกันไม่ได้ด้วย คุณผู้ชมสองอันนี้ผสมกันไม่ได้ นี่ผมเพิ่งเคยเห็น งั้นผสมกับ sapphire ไป ได้ hope มาได้ความหวังคุณผู้ชมได้ความหวังของมวลมนุษยชาติ ความหวังอย่างนั้นเหรอความหวังของเรา ต้องผสมกับ โลกใบนี้เพราะว่าโลกใบนี้นั้นขาดความหวังเนี่ยคุณผู้ชมโลกของเราใกล้ตายแล้วด้วยมลพิษที่เรามีอยู่ณตอนนี้และด้วยภาวะโลกร้อนนะครับโลกเราต้องการความหวัง ประ ทำไมมันกลายเป็นสวนน่ะมันควรที่จะออกมาเป็นแบบโลกที่ดีกว่าเป็นแบบดวงจันทร์พระอาทิตย์ มันควรที่จะเป็นอย่างนั้นไหม งั้นกูผสมกับ obsidian แม่งเลย โอ้ได้ซ้อนมาแล้วโอเคคราวนี้ละมึงกูจะเอามังกรผสมกับดาบ ทำไมกูได้เป็นอัศวินขึ้นมาแต่อย่างน้อยๆเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าผมเอา อัศวินมาผสมกับดาบเข้าไป ได้เป็น warrior ได้เป็นแบบผู้กล้าอย่างนี้ผู้กล้าต้องขี่มังกร เอ้ยอย่า downgrade สิจ๊ะ ขี่ยูนิคอร์น เป็นเพกาซัสฮิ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 นี่กูกำลังเล่นอะไรของกูอยู่เนี่ย เฮ้ยเพกาซัสผสมไฟ เป็นม้านินมังกรเฮ้ยม้านินมังกรมันต้องเป็นน้ำนี่หว่าม้านินมังกรโอ้โอเคเราได้ม้าน้ำมาคุณผู้ชม ม้าน้ำผสมความหวัง ได้เป็น mermaid มาว้าวถ้าเอา mermaid ผสมกับ sapphire เพราะว่าผมภูมิใจมากที่ผมได้มันมา ได้เป็นไซเรน เป็นหวอเหรอเป็นหวอไซเรนเหรอ มันมีหัวไหมอ่ะผมอยากได้ Siren Head มาก เอาไซเรนผสมกับอัศวินเป็น Siren Head ไหมเป็น mermaid ไม่เอาสิเพกาซัสผสมกับ mermaid เป็นยูนิคอร์นยูนิคอร์นผสมกับม้าน้ำ ก็เป็น sea unicorn <laughs> คือมึงต้องการอะไรเนี่ยเอาไซเรนผสมกับ sea unicorn ก็เป็น mermaid คุณผู้ชมอย่าถามผมนะครับว่าผมมันกำลังทำอะไรอยู่กูเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เกมนี้เพลินมาก especially ตอนที่เราปลดล็อกแบบได้ธาตุมาเยอะๆเนี่ยในความคิดของพวกคุณคือคุณกำลังดูชายวัยกลางคนเนี่ยครับกำลังนั่งเล่นเกมจับคู่อะไรแปลกๆซึ่งไม่มีแอนิเมชันไม่มีหาอะไรเลย เอา mermaid ใส่ดาบเข้าไป โอ้ โอเคผมได้แบบใหม่มาแล้ว pirate นี่ไงลูฟี่คุงกำลังมาแล้วคุณผู้ชมแล้วได้โจรสลัดมาโจรสลัดผสมไซเรน ทรัพย์สมบัติ ผสมกับ rainbow เข้าไป Pot of Gold มันคืออะไรอ่ะไหใส่ทองเหรอผสมไซเรนเข้าไป leprechaun สิ่งที่คุณหมายถึงคือเจ้าคนแคระคนนี้ใช่ป่ะแล้วกูจะเอามึงมาทำไมวะเนี่ยอย่างนั้นลองไป PVP กับ Warrior ดู อ้าวผสมกันไม่ได้ด้วย งั้นเอา leprechaun ถือดาบ เป็น shamrock มันคือตัวอะไรอ่ะ เอาใหม่ถ้าผมเอา Pot of Gold มาตรงนี้แล้วผสมกับ สิ่งแปลกๆที่เรียกว่า Earth เราจะได้มาเป็นแร่โกไหม No ฉันชักจะท้อแล้วนะ งั้นเอาโลกมาผสมกับโลกดู โอเค เราได้ภูเขามาคุณผู้ชม ภูเขาผสมกับโลกเข้าไป ได้ volcano คือเราได้ภูเขาไฟ แป๊บนึงนะ ถ้าเราเอาภูเขาไฟผสมกับภูเขาเข้าไป ได้ลาวา ลาวาเรามีอยู่แล้วเปล่าวะ งั้นเรา delete ทิ้งนะครับ เอาภูเขาผสมกับภูเขา ก็ได้มาเป็น mountain range ถ้าเอาสองอันนี้มาผสมกันก็เป็น mountain เอ๊ะ อย่างนั้นเอาผสมกับน้ำอะ ได้เป็น lake ก็คือได้เป็นคล้ายๆยังไงแม่น้ำเหรอ อ่างเก็บน้ำมั้ง เอา lake สองอันมาผสมกันเป็น ocean นะครับ เราได้ออกมาเป็นทะเลแล้ว ocean ผสมกันได้ sea sea ผสมกันก็เป็น ocean อยู่ดี อย่างนั้นลองเอา ocean ผสมกับ pirate ดู ได้เป็นวันพีซไหม ไม่มึงจะได้เป็นทรัพย์สมบัติทำไมเรา อย่างนั้นเรามาลองอะไรที่มันเกี่ยวกับพืชบ้างดีไหม เอา garden มาผสมกับน้ำ น้ำอยู่ตรงไหนวะ เออ ผสมน้ำ เยี่ยม เราได้แบบแอ่งน้ำมาพร แต่เดี๋ยวดิ ถ้ามันผสมน้ำมันควรที่จะได้พืชมาดิวะ ผมควรที่จะได้พืชมาไหมอะ งั้นผสมกับคืน ผมได้เป็นโลตัสดอกบัว เฮ้ยผมอยากจะได้สิ่งมีชีวิตอะ กูจะเอาดอกบัวมาทำไมวะ เอาใหม่ เอา garden มาผสมกันนะ ได้เป็น park ได้เป็นสวนสาธารณะมา สวนสาธารณะ ผสม garden เข้าไป ได้เป็น zoo มา สวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ ใส่มังกรลงไป ใส่ไม่ได้ด้วย งั้นเอาสวนสัตว์มาผสมกับ mermaid ได้เป็นอควาเรียม นี่กลัวมังเล่นอะไรอยู่ ความหวังผสม pirate ได้เป็นกัปตัน เฮ้ย เฮ้ย เออว่ะ คือแบบคุณเอาความหวังไปฝากไว้ในโจรสลัด คุณจะได้กัปตันมา กลายเป็นกัปตันโจรสลัด เราจะได้ลูฟี่ออกมาเป็นกัปตันฮุกคุณผู้ชม เฮ้ยลูฟี่อยู่ไหนวะ กูอยากสร้างลูฟี่ว่ะ นี่ไหมคุณผู้ชม ขี่มังกรดู ก็ยังเป็นกัปตันฮุกคนเดิม ฝากความหวังไปด้วย เป็นปีเตอร์แพน ปีเตอร์แพน แม่งมั่วละ ทำไมมันมั่ววะ <laughs> คุณผู้ชม ผมว่าผมพอดีกว่านะครับ ยิ่งเล่นยิ่งมั่ว แต่เป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินๆดีนะ ผมว่าถ้าเกิดคุณว่างๆ ก็ผมว่าคุณอยากจะฆ่าเวลาคุณมาลองเล่นเกมนี้ดู สิ่งที่คุณได้คือไม่มี ใช่ ไม่มี